ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีผู้ปกครองนะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ช่วยคุณครูดูแลเด็กๆนะคะ ในช่วงเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ วันนี้เด็กๆนะคะจะมาเรียนรู้เนื้อหาก็จะเข้มข้นขึ้นนิดนึงนะคะ ขอให้ตั้งใจฟังคุณครูอธิบายด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการแยกส่วนประกอบของคำนะคะ ในคำหนึ่งคำเนี่ยอย่างเช่นคำว่ากาเนี่ยนะคะก็จะมีส่วนประกอบของคำอยู่หลายอย่างนะคะ เช่นคำว่าเอา ทีแรกก่อนนะคะคำนะคะก็คือคำหนึ่งคำน่ะช่องนี้นะคะคอลัมน์นี้คำนะคะคือคำว่ากาเนี่ยพยัญชนะก็คือตัวพยัญชนะที่เป็นตัวนำหน้านะตัวข้างหน้านะคะพยัญชนะคือกอไก่นะคะคำพยัญชนะนะคะสระนะคะก็คือสระอาที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะ เด็กๆกำลังเรียนรู้สระอาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ใส่แค่สระอาก่อนนะคะ สระนะสระอะไรอาอาอีอีอูอูค่ะ ตอนนี้เราเด็กๆอยู่แค่สระอาก่อนค่อยเป็นค่อยไปนะคะ วรรณยุกต์นะคะก็คือเอกโทตรีจัตวานะคะ วันนี้ครูจะเริ่มแทรกให้คือไม้เอกนะคะไม้เอกกับไม้โทนะวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โท ถ้าช่องไหนไม่มีวรรณยุกต์นะคะคำเนี้ยคำว่ากา ไม่มีวรรณยุกต์ครูก็จะเว้นวรรคไว้เห็นไหมคะคำอ่านก็คือคำว่ากา เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำแรกกันนะคะคำว่ากานะคะ เวลาเด็กๆสะกดเรียนไปแล้วกอากานะคะกออากา พยัญชนะนะคะก็คือกอไก่นะคะ คือกอไก่ สระก็คือสระอานะคะ เราจะแยกส่วนประกอบของคำคือคำหนึ่งคำแยกมาเป็นช่องๆได้อะไรบ้างนะคะ เอาใหม่อีกครั้งนึงนะคะ กานะคะกอไก่คือพยัญชนะนะคะ สระคือสระอานะคะ วรรณยุกต์นะคะ ไม่มีสังเกตไหมคะกออากาเฉยๆไม่มีไม้เอกไม่โทไม่ตรีจัตวาไม่มีนะคะ ก็ขีดเว้นว่างไว้ขีดแดดนะคะขีดว่างไว้คือไม่มี วรรณยุกต์นะคะคำอ่านก็กออากา เอาใหม่นะคะกออากานะคะกออากา พยัญชนะก็คือกอไก่ สระอา วรรณยุกต์ไม่มีขีดว่างไว้คำอ่านก็คือกานะคะคำที่สองค่ะ คำว่าตานะคะตออาตานะคะ พยัญชนะคือตอเต่า สระคือสระอานะคะ วรรณยุกต์ไม่มีก็ขีดว่างไว้เห็นไหมคะคำอ่านก็คือตานะคะ ก็คือตา คำต่อไปค่ะ อันนี้เริ่มมีวรรณยุกต์มาแล้วนะคะคำว่าย่านะคะ ยออายาไม้เอกย่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยออายาไม้เอกย่านะคะ พยัญชนะคือยอยักษ์นะคะ คือยอนะคะ เราจะออกเสียงแค่ตัวหน้าคือยอนะคะ สระนะคะคือสระอานะคะ วรรณยุกต์ก็คือวรรณยุกต์เอกนะคะ เด็กเรียกว่าไม้เอกก็ได้นะ วรรณยุกต์เอก แล้วก็คำอ่านคือย่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยออายาไม้เอกย่า พยัญชนะคือยอ สระอา วรรณยุกต์เอกนะคะคำอ่านคือย่าเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะคำที่สองคำที่สี่คำสุดท้ายแล้วนะคะคำว่า ค้านะคะคออาคาไม่โทค้านะคะพยัญชนะ คอนะคะสระอานะคะวรรณยุกต์โทนะคะเด็กเรียกไม้โทก็ได้นะคะคำอ่านคือค้านะคะขอคำสุดท้ายอีกหนึ่งรอบนะคะคออาคาไม่โทค้านะคะพยัญชนะคือคอนะคะสระคืออานะคะวรรณยุกต์คือ วรรณยุกต์โทนะคะคำอ่านคือค้านะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กา กออานะคะอ่านว่ากา ตา ตออา ตาเห็นไหมคะย่ายออา ยาไม่เอกย่านะคะค้าคออาคาไม่โทค้าเห็นไหมคะไม่ยากเลยแต่เด็กๆต้องไปเรียนรู้นิดนึงนะคะคำที่อยู่หัวตารางนะคะมีคำมีพยัญชนะนะคะมีสระ วรรณยุกต์คือเอกโทตรีจัตวานะคะแล้วก็คำอ่านนะคะ คำอ่านก็คือช่องสุดท้าย คุณครูก็มีใบงานให้เด็กทำนะคะเด็กๆวันนี้เด็กๆจะทำใบงานในหน้าที่9นะคะหน้าที่9นะคะก็จะมีตัวอย่างของตารางเห็นไหมคะลูก คำนะคะมีอยู่5คำนะตัวอย่างคำนะคะตอคำว่าตานะคะพยัญชนะตอสระอาวรรณยุกต์ไม่มีก็ขีดเว้นว่างไว้นะคะแล้วก็คำอ่านคือตาเห็นไหมคะคำที่สองกา กานะคะก็ไม่ยากเลยนะคะกาพยัญชนะต้นคือกอนะคะต่อไปช่องสระก็สระอาเห็นไหมคะช่องวรรณยุกต์ไม่มีนะคะไม่มีเอกโทตรีจัตวาก็ขีดว่างไว้คำอ่านก็คือกานะคะมีไม่กี่คำนะคะ มีคำว่าตา กา มา ทา ยาและคำว่ารานะคะแค่5คำเองงั้นวันนี้ครูก็ให้เด็กทำใบงานหน้านี้นะคะในหน้าที่ 9นะคะหน้าที่9ทำเสร็จอ่านแล้วก็สะกดคำถ่ายใบงานให้คุณครูดูด้วยนะคะครูอยากดูว่าเด็กคนไหนเป็นคนเก่งทำงานส่งคุณครูนะคะหน้านี้หน้าเดียวนะคะให้กำลังใจเด็กๆทุกคนค่ะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะถ่ายรูปใบงานมาอวดคุณครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ